ตัวอย่างโจทย์ข้อถัดไปนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็มีเวกเตอร์อยู่สองอันนะครับ สีแดงยาว สิบห้า หน่วย แล้วก็สีฟ้านะครับยาว สิบ หน่วยนะครับ โจทย์เขาอยากให้เราหาขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากการรวมสองเวกเตอร์เข้าด้วยกันนะครับ ก็พี่ก็อยากให้น้องๆฝึกทำด้วยตัวเองก่อนสักหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่จะไปดูเฉลยนะครับ น้องๆสามารถสั้งสื้อเอกสารประกอบการเรียนได้ที่ Line yuzututor นะครับ หรือจะติดต่อมาที่เบอร์โทรข้างล่างก็ได้นะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูก่อนว่าเวกเตอร์ทั้งสองอันเนี่ยมันทำมุมกันกี่องศานะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะต้องหามุมสีแดงตรงนี้นะว่ามีค่ากี่องศานะครับ หาไงดี ก็ไอแกนนี้กับแกนนี้มันทำมุมกัน เก้าสิบ ถูกไหม ดังนั้นมุมตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ เก้าสิบ ลบ สามสิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นมุมตรงนี้มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสาม องศานะครับดังนั้นสองเวกเตอร์นี้ทำมุมกันกี่องศาครับ ก็ ห้าสิบสาม บวก ห้าสิบสาม นะครับ บวกกันได้ หนึ่งร้อยหก องศานะครับ เอ๊ะ มีเวกเตอร์สองอันทำมุมกัน หนึ่งร้อยหก องศา เรามีสูตรรวมเวกเตอร์ไหม จริงๆมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันสูตรมันใช้ค่อนข้างยากพี่ก็เลยไม่ได้สอนนะครับ ดังนั้นวิธีที่พี่แนะนำจะให้ทำต่อไปนี้ก็คือเราจะต้องแตกเวกเตอร์ทั้งสองอันนะครับ เข้าสู่แกน x กับแกน y ก่อนนะครับ แล้วค่อยจับมาบวกกันนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาลองแตกเวกเตอร์กันเลยนะนะครับ แตกสีแดงก่อนนะครับ สีแดงเวลาแตกนะครับ ก็จะได้อันนึงชี้ขึ้นนะครับ และอีกอันนึงนะครับ ชี้มาทางซ้าย อันที่ชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ มันอยู่ใกล้มุม ห้าสิบสาม นะครับ ดังนั้นขนาดของมันคือเท่าไหร่ครับ ก็ สิบห้า cos ห้าสิบสาม นะครับ ส่วนอันที่ชี้มาทางซ้ายมันอยู่ไกลมุมเนาะ ดังนั้นมุมของมันก็คือ สิบห้า ไซน์ ห้าสิบสาม นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวจะแตกเวกเตอร์สีฟ้านะครับ แตกออกมาก็จะได้ชี้ขึ้นอันหนึ่ง แล้วก็ชี้มาทางขวาอันหนึ่งนะครับ นะ ก็ถ้าเราอ้างอิงกับมุม สามสิบเจ็ด องศานะ ไอเวกเตอร์ที่ชี้มาทางขวาเนี่ยมันอยู่ใกล้มุม สามสิบเจ็ด นะ ดังนั้นเวกเตอร์นี้จะมีความยาวเท่ากับ สิบ cos สามสิบเจ็ด นะครับ ส่วนอันชี้ขึ้นมันอยู่ไกลมุมก็เป็น สิบ ไซน์ สามสิบเจ็ด นะครับ โอเค แตกเวกเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันว่าแต่ละอันมีความยาวเท่าไหร่นะครับ สิบห้า คูณกับ cos ห้าสิบสาม cos ห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามส่วนห้า นะครับ ดังนั้นมันเป็น สิบห้า คูณกับ สามส่วนห้า นะครับ คูณกันได้เท่าไหร่ อ่า เราเอา สิบห้า หารด้วย ห้า ก่อนนะ สิบห้า หารด้วย ห้า เหลือ สาม นะครับ สาม คูณ สาม ได้ เก้า นะครับนะ ดังนั้นสีแดงอันนี้ยาว เก้า หน่วยนะครับ ต่อมามาดูอันล่างนะครับ นะครับ สิบห้า คูณกับไซน์ห้าสิบสาม นะครับ มันก็คือ สิบห้า คูณกับ สี่ส่วนห้า นะครับ สิบห้า หารด้วย ห้า เหลือ สาม นะครับ สาม คูณกับ สี่ ได้ สิบสอง นะครับ ดังนั้นสีแดงอันนี้ยาว สิบสอง อ่านะครับต่อมาดูอันนี้นะครับสิบไซน์สามสิบเจ็ดนะครับ ก็คือสิบนะครับคูณกับไซน์สามสิบเจ็ดก็คือสามส่วนห้านะครับสิบหารด้วยห้าเหลือสองนะครับสองคูณสามได้หกนะครับนะอันชี้ขึ้นนี่ยาวหก ส่วนอันนี้สิบคูณกับ cos สามสิบเจ็ด cos สามสิบเจ็ดนะครับคือสี่ส่วนห้าดังนั้นได้สิบคูณสี่ส่วนห้านะครับสิบหารด้วยห้าเหลือสอง สองคูณกับสี่ได้แปดนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวพี่วาดรูปสรุปอีกทีนึงนะครับนะสรุปนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับเวกเตอร์สีแดงชี้ขึ้นอันนี้ยาวเก้านะครับชี้มาทางซ้ายยาวเท่าไหร่นะ สิบสองนะครับสีฟ้าชี้ขึ้นยาวหกชี้มาทางขวาเท่ากับแปดนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมารวมเวกเตอร์นะครับทีละแกนนะครับเอาแกน y ก่อนนะครับแกนในแนวดิ่งเวกเตอร์เก้ากับหกเนี่ยมันชี้ไปทางเดียวกันนะครับเวลารวมก็จับมันบวกกันเลยนะครับนะ ก็จะได้เวกเตอร์ชี้ขึ้นแบบนี้นะครับเปลี่ยนสีนิดนึงนะเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับขนาดก็เอามาบวกกันเลยนะเก้าบวกหกได้เท่าไหร่ครับ สิบห้าหน่วยนะครับ ต่อมานะครับบวกในแนวแกน x นะครับเนี่ยมันไปไปทิศทางมันตรงกันข้ามกันนะครับดังนั้นเวลาบวกกันเนี่ยขนาดจะต้องเอามาลบกันนะครับน้องคิดว่าเวกเตอร์ลัพธ์ในแนวแกน x เวลาบวกกันแล้วเนี่ยทิศทางมันไปทางไหนครับไปทางซ้ายหรือไปทางขวา คำตอบคือก็ต้องมาทางซ้ายนะครับเพราะว่าอันนี้ทางซ้ายขนาดมันยาวกว่านะครับนะอันนี้นะครับก็จะมีขนาดเท่ากับสิบสองลบกับแปดนะครับเหลือสี่นะครับ อ่ะตอนนี้เราได้เวกเตอร์สองอันที่ตั้งฉากกันแล้วนะครับดังนั้นนะครับเราก็สามารถรวมเวกเตอร์แบบที่พี่เคยสอนมานะครับทำไงดีครับก็เอา สี่ตั้งก่อนแล้วกันแล้วย้ายเอาหางของสิบห้ามาไว้ที่หัวของสี่นะครับนะเอาสี่มาก่อนนะครับแล้วก็เอาหางสิบห้า ไว้ที่หัวของสี่แบบนี้นะครับเวกเตอร์ลัพธ์นะครับก็ลากจากหางของสี่นะครับไปยังหัวสิบห้านะครับก็ได้สีดำอันนี้ นะครับเราก็หาขนาดของเวกเตอร์สีดำได้นะครับใช้พีทาโกรัสนะครับ square root ของสิบห้ากำลังสองบวกกับสี่กำลังสองนะครับนะคิดเลขออกมาได้ root สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ประมาณ สิบห้าจุดห้า นะครับดังนั้นเวกเตอร์สีดำอันนี้นะครับยาว สิบห้าจุดห้า นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะต้องรู้ด้วยว่ามันทำมุมกี่องศานะครับกับแนวแกน x กับแนวระดับตรงนี้นะครับ หาได้ไหมเซตาทำไงดี ก็ถ้าเป็นพี่ที่จะใช้ tan เซตานะครับ tan คืออะไรครับ ข้ามส่วนชิดถูกไหมข้ามคือสิบห้าหารด้วยชิดคือสี่นะครับดังนั้นตั้งสมการได้ว่า tan เซตาเท่ากับข้ามส่วนชิดก็คือสิบห้าหารสี่นะครับดังนั้นเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ arc tan ของสิบห้าส่วนสี่นะครับ นะก็ตอบแบบนี้ให้อาจารย์ไปก็ได้นะครับก็คือให้อาจารย์ไปกดเครื่องคิดเลขมานะพออาจารย์ไปกดเครื่องคิดเลขมานะครับอาจารย์ก็จะได้ค่าประมาณ เจ็ดสิบห้าจุด ศูนย์หก องศามุมเนี้ยมุมเนี้ยเจ็ดสิบห้าประมาณเจ็ดสิบห้าองศานะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปว่าเวกเตอร์ลัพธ์นะครับที่เกิดจากการรวมสองเวกเตอร์นี้นะครับมีขนาดประมาณนะครับ สิบห้าจุดห้า หน่วยนะครับแล้วก็ทำมุมเซตาตรงนี้นะครับเจ็ดสิบห้าองศาโดยประมาณนะครับ
สติกเกอร์สรุปสูตรฟิสิกส์พร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ ช่วยให้น้องๆมีสูตรพร้อมใช้ อ่านทบทวนได้สะดวก หรือจะส่งไปให้เพื่อนๆก็ง่าย ดาวน์โหลดเลยที่ Line Store
น้องๆ คนไหนสนใจได้รับการแจ้งเตือนอัปเดตวิดีโอใหม่ๆผ่านทาง ไลน์ สามารถแอดไลน์พี่มาได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์บอกพี่ด้วยนะว่าขอเข้าไลน์กลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ